สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากเกมนัดที่2ของทีมชาติไทยชุด U19 ในรายการชิงแชมป์อาเซียนมาฝากกัน กับความคิดเห็นของคู่แข่งขันทีมต่อไปของไทยเราอย่างชาว Indonesia หลังจากที่พวกเขาได้เห็นผลงานของทัพช้างศึกจูเนียร์ในเกมนัดล่าสุดที่สามารถเอาชนะทีมชาติ Myanmar ไปได้ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างสวยงาม 3-0 และจากผลการแข่งขันในแมตช์นี้เองก็ได้ทำให้ทีม U19 ของไทยสามารถขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มด้วยผลงานการคว้าชัยได้แบบ2เกมรวดเก็บไป6คะแนนเต็ม ซึ่งจากตรงนี้แฟนฟุตบอลชาติเจ้าภาพอย่าง Indonesia ที่จะเป็นคู่แข่งของไทยในเกมหน้าเขาจะมองผลงานของแข้งช้างศึกและการเจอกับไทยในแมตช์ต่อไปกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยของเราหลังเกมแมตช์นี้ว่า ไทยเนี่ยตั้งแต่ในระดับจูเนียร์มาจนถึงซีเนียร์มีเกมการเล่นที่ดีและก็แข็งแกร่งจากเจเนเรชันสู่อีกเจเนเรชันไม่มี panic เลย แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าไทยจะแพ้กับทีม U19 ของ Indonesia ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่าเมื่อไหร่บ้างล่ะที่ Indonesia นั้นสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในยุคของชินแทยองมันไม่จำเป็นที่จะต้องฝันหรือว่ามีความแฟนตาซีกันเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงการเจอกับทีมชาติไทยด้วยความไม่มั่นใจนักว่า มันมีกลิ่นแห่งความพ่ายแพ้ของทีมชาติ Indonesia เมื่อจะต้องเล่นกับทีมชาติไทย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์แบบติดตลกต่อไปถึงไทยเราว่าในครั้งหน้าถ้ามันมีทัวร์นาเมนต์ในอาเซียนก็จงอย่าไปบอกทีมไทยเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อว่ามันดูเหมือนว่าการที่ทีมชาติ Indonesia จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยว่าใช่แล้วมันยากลำบากมากแต่ก็หวังว่าจะโชคดีและกองเชียร์ของทีมชาติ Indonesia จะทำให้ไทยต้องได้รับความกดดันและก็พ่ายแพ้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องของผู้ชมในสนามนี้ด้วยว่าสเตเดียมมันจะต้องเต็มในการที่เจอกับทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงเกมที่ทีมชาติอินโดจะเจอกับไทยเราว่า มันน่าจะเพียงพอแล้วที่อินโดจะดึงเสมอกับไทยให้ได้แล้วไปเก็บกวาดใน2เกมสุดท้ายกับทีมชาติฟิลิปปินส์และก็ Myanmar ด้วยสกอร์ที่มาก แล้วทีมชาติอินโดจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่ม ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่าอินโดแค่เพียงเสมอกับทีมไทยแล้วก็ชนะเยอะๆในเกมกับฟิลิปปินส์และ Myanmar ก็น่าจะเพียงพอที่จะเข้ารอบแล้วแต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาที่ได้มีมุมมองที่ต่างออกไปครับว่าถ้าเราทำได้แค่เพียงเสมออีกครั้งในเกมที่พบกับทีมชาติไทยก็จงอย่าหวังว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างง่ายๆ ผู้เล่นสำรองของ Indonesia เนี่ยไม่มีใครดีเลยโค้ชชินแตยองต้องเฟ้นหาผู้เล่นเพิ่มเติม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่าถ้าทีมอินโดยังคงเล่นกันได้ในระดับนี้ทีมนี้จะยังคงห่างไกลจากความหวังและถ้าเราพังในการเจอกับทีมไทยในแมตช์หน้ามันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์และก็สถิติที่แย่ของโค้ชชินแตยองที่เขาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในรายการอาเซียน ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของทีมชาติ Indonesia ว่ามันดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นงานที่ยากเลยสำหรับ Indonesia ในการที่จะผ่านเข้ารอบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่ม A ที่มันมีทั้งเวียดนามและก็ไทย แต่ก็หวังมากเลยว่า Indonesia จะสามารถทำมันได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่ากุญแจสำคัญในการผ่านเข้ารอบของทีมชาติ Indonesia มันคือเกมระหว่างอินโดกับไทยและก็เกมระหว่างไทยกับเวียดนาม ถ้า Indonesia สามารถเอาชนะทีมไทยได้โอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็จะค่อนข้างเยอะมาก แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามถึงโอกาสและก็ความเป็นไปได้ในการล้มทีมชาติไทยของทีมชาติ Indonesia ชุดนี้ว่า มันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะที่ Indonesia น่าที่จะสามารถชนะในการเจอกับทีมชาติไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาให้ความเห็นเพิ่มเติมถึงเรื่องโอกาสในการเอาชนะไทยว่า 60-75% เลยเพราะว่าเราเล่นในรังของตัวเอง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในเรื่องนี้ไปอีกว่า กุญแจสำคัญในการคว้าชัยชนะมันก็คือผู้สนับสนุนในสเตเดียมในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย แต่จากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าอย่าได้คาดหวังที่จะเอาชนะในการเจอกับทีมชาติไทยเลยถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกมการเล่นและก็มีความคิดสร้างสรรค์กัน การผ่านบอลนั้นยังคงทำได้ไม่ดี ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงพยากรณ์ว่า ผมขอทำนายว่าไทยเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์ด้วยการที่ชนะ Indonesia ในรอบชิงชนะเลิศในภายหลัง ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าก็ต้องมารอดูในแมตช์กับไทยว่า เรานั้นจะเป็นฝ่ายที่เชือดหรือว่าโดนเชือด ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์คาดการณ์ถึงเกมการเล่นของไทยเราในแมตช์ต่อไปกับ Indonesia ว่า ไทยเนี่ยจะต้องมาเล่นเกมรับเหมือนกับทีมชาติเวียดนามดังนั้น Indonesia จะยังคงสามารถเล่นเกมรุกได้ ซึ่งถ้ามันจบด้วยการเสมอกันมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีของไทย แต่ว่าพวกเขาจะแพ้กับทีมชาติ Indonesia ผมทำนายสกอร์ที่ 3-1 ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่าผมแน่ใจว่ามันยังคงไม่มีใครที่สามารถคาดเดากลยุทธ์การเล่นของชินแทยองได้และผมก็แน่ใจว่า Indonesia จะสามารถชนะไทย 2-0 และเข้าไปพบกับทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยความเชื่อมั่นด้วยว่าผมแน่ใจว่าเราจะชนะในการพบกับไทย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ปลุกใจว่า อย่าได้คิดว่าไทยนั้นเป็นอุปสรรค จงมั่นใจเล่นอย่างเยือกเย็น เล่นกับไทยอย่างสบายสบายแล้วเชื่อไทยซะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองว่า ทีมชาติ Indonesia เนี่ยต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปกับทีมชาติไทย เราต้องโฟกัสและกองกลางต้องมีความแข็งแกร่ง เพราะว่าทีมไทยนั้นอ่อนแอที่ตรงกลาง ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แนะนำว่า การเจอกับทีมชาติไทยจงมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่ อย่าได้การ์ดตกเพราะว่าความผิดพลาดของตัวเอง จุดแข็งของไทยนั้นคือขาที่แข็งแกร่งแล้วก็ความเยือกเย็น ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเล่นกับทีมชาติไทย สเตเดียมมันจะเต็มไปด้วยผู้ชมที่มา support ทีมชาติ Indonesia นั่นมันจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้สภาพจิตใจของทีมไทยนั้นตกลงได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาว Indonesia หลังเกมรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่ 2 ของทีมชาติไทยของเราในศึก U19 ชิงแชมป์อาเซียนที่ชนะทีมชาติ Myanmar ไป 3-0 ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงเล็กๆน้อยจากศึก U19 ชิงแชมป์อาเซียนกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงทำศึกนัดสำคัญกับเจ้าภาพ Indonesia ในช่วงหัวค่ำของวันพุธที่ 6 กรกฎาคมนี้ ยังไงก็สามารถส่งกำลังใจเชียร์ทัพช้างศึกจูเนียร์ไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ